สวัสดีครับเฮ้ย ผมว่าเรามาเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าครับ ไปดีกว่า อันนี้ละจุกอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูจุกกันต่อนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอตัวก่อนดีกว่า มัน ตื่นเต้น เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมประมาณหกโมงเหมือนเดิม คิดไปคิดมาแล้วพรุ่งนี้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคขอโทษด้วยนะครับ ห้ามโกรธกันนะ โกรธกันหรือเปล่าครับเนี่ยโกรธกันหรือเปล่า โกรธกันไหม ห้ามโกรธผมนะ ขอโทษครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับใครสนใจก็ ฝากไว้ใน เอ่อในมือด้วยนะครับเผื่อจะพิจารณากัน ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกการกดส่งของขวัญให้ด้วยนะครับผมสำหรับ ที่ส่งกันมาให้นะครับขอบคุณนะครับแล้วก็หัวใจทุกอันเลยนะครับผมทุกดวงด้วยนะครับแล้วก็การติดตามนะครับ เจอกันบ๊ายบาย good night ครับผม good night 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 ครับบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณที่ support กันนะครับผมบ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มางอนะครับงอนได้วันนี้งอนได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มางอบ๊ายบาย good night นะครับผมเจอกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มางอนะบ๊ายบายครับ อย่าโกรธกัน อย่าโกรธกันแรงนะ เดี๋ยวงอไม่ไหวบ๊ายบายครับ
ของฉันในตอนนี้ ลมหายใจที่มีฉัน
สวัสดีครับอุ้ยขอบคุณของขวัญด้วยนะครับผม
ถ้าเธอยังไม่เลิกงอนดูแล้วเธอก็
ไม่มีใครโกรธใช่ไหมโอเคครับขอบคุณนะครับที่ไม่โกรธกันนะครับขอบคุณที่ให้อภัยกันด้วยนะครับผม
จะได้หาย
ขอบคุณด้วยนะครับที่ให้อภัยผมนะครับ
ทำตัว
ไม่มีใครโกรธผมใช่ไหมครับเมื่อวาน ไม่มี อุ้ย อะไรอ่ะ จอลลี่ถั่วผู้มีความสุข ไม่ดีงอ อุ้ยล้อเล่นครับ หยอกเล่น ดีกันได้ไหม นิดนึง มีใครโกรธหรือเปล่าไม่มีนะ ไม่มีใช่ไหมครับเข้าเกมแล้วนะถ้าไม่มีผมเข้าเกมแล้วนะ ไม่มี อยู่ไหนคนโกรธอยู่ไหนไม่เห็นมีใครพิมพ์ว่าโกรธเลยครับไม่เห็นมีใครบอกว่า
บางทีไม่เคยเข้าใจเป็นอะไรอยู่ดีๆเงียบไป
โกรธนะ เพราะว่าไม่โกรธกันใช่ไหม เข้าเกมดีกว่า
คล้ายว่าเธอจะงอนต้องการอะไรน่าจะบอกฉัน
เอาเป็นเพลงนี้ดีกว่า ไหนๆก็ไม่มีใครรักเราละ ไม่เป็นไรครับผมผม เต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวขอโทรหา
สวัสดีค่ะ
ตำรวจก่อนดีกว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Town ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
อ้าว ตำรวจอ้าวตำรวจโทรไม่ได้เหรอ โทรหาตำรวจเดี๋ยวนะ เก้าหนึ่ง ฮัลโหลครับ พอดีว่า มีคนมาหลอกให้ผมรักแล้วเขาก็ไปหมดแล้วครับตอนนี้เขาทิ้งผมอยู่คนเดียวที่สนามบินล่างเขาจะส่งผมกลับประเทศแล้ว ช่วยด้วยครับอ้าว อ๋อ ขอโทษครับ ต้องทำยังไงครับง้อ เอ่อง้อคน <laughs> ต้องทำยังไงอ่ะผมง้อคนไม่เป็นอ่ะ สวัสดีครับทำยังไงครับ ดีกัน อ่าดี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 กันนะครับ ทำไงครับ นี่เหรอครับต้องพูดนี่เหรอ ใช่ไหม ขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับอ้วนแบบนะครับคืออะไรครับ ใครครับ อ้าว เดี๋ยว <laughs> ผมไม่ได้นี่นะครับผมไม่ได้อันนั้นนะ ไม่ใช่นะครับเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับอันนี้แค่อ่านนะครับ แค่อ่านเฉยๆนะครับ อ้าว เสียงไม่อ้อนเลยแล้วเสียงอ้อนเป็นยังไงครับอุ้ยขอบคุณนะครับผม พี่ พี่นุส นุสใช่ไหมครับนุส เอ่อผมไม่เคย พูด แบบอ้อนเลย ทำไงดีครับต้องทำไง ถึงจะ อันนั้นได้บ้างมีอะไรแทนได้ไหมครับ ขอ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 โทษครับขอโทษขอโทษครับผมขอโทษนะครับ เมื่อวานที่ อ่าไป stream เร็วนะครับ ผู้ชายช่วยหน่อยดิเวลาง้อผู้หญิงทำไงอะ พี่ครับ ผมจะง้อผู้หญิงเนี่ย เขาโกรธผม ประมาณ กี่คนไม่น่าจะโกรธไม่กี่คนหรอกครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ ก็ไม่โกรธหรอก เป็นผู้ชายงอน <laughs> ไม่ ต้องช่วยผมสิ เอ่อผมขอพี่ พี่ผู้ชายช่วยผมหน่อยได้ไหมครับสักคนละหนึ่งอ่าหนึ่งอัน เผื่อว่าจะมีอะไรที่เข้ากับผมบ้าง ไม่มากก็น้อย วิธีที่พี่เคยง้อแฟนมาทั้งหมดเลยได้ไหมครับ อืม ง่ายสุดน่าจะเป็น เอ่อ เดี๋ยว <laughs> จุ๊บอะไรครับ ไม่มีนะครับไม่ไม่มีนะครับจุ๊บไม่เคยจุ๊บใครนะครับไม่เคยนะครับผม อ่า วันนี้หลายเหตุการณ์อยู่นะครับเนี่ยก็ โดนงอนก็ต้องโดน ไม่รู้ว่าเปิดเซิร์ฟมาจะโดนบ่นหรือเปล่า ปึ๊บมา อ่า อืมมีมีอันอื่นไหมครับหรือว่าเอานี้ อันเดียวเลยก็คือถ้าอันนี้หาย หายใช่ไหมครับคือผมจะ ปวดหัว กลัว ไม่เอาได้ไหมครับเอาอันอื่นได้ไหม ผมขอโทษครับ เดี๋ยวเอ่อ โอ้ห้าทุ่มอ๋อเดี๋ยวถ้าเป็นห้าทุ่มเดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่าครับ ถ้าห้าทุ่มเดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอไป ลองอันนี้ มือก่อนนะครับว่าว่าต้องทำยังไง ขอขอรอบสุดท้ายได้ไหมครับคือ ไปอันอื่นได้ไหมครับ โอเค จะได้อันนี้กันนะครับเอ่อ เอาเป็น ยังไงดีวะ แล้วอยู่ดีคนเรามันจะจูบจะจูบได้เหรอครับทำไงอ่ะ จูบใครอ่ะไปผมจูบใคร ห้าทุ่มอะไรครับไม่เอาห้าทุ่ม อ๋อ ไม่ใช่จูบครับ เป็น อืม นะอ่านับนับนับเลยครับนับเลยนับเลย นับสามก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย ขอพิชานะครับผม ขอพิชานะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเล่นเกมดีกว่านะครับผมว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ จะไม่สัญญาอีกแล้วครับผมขอโทษครับผมสัญญาเอง อุ้ย หัวใจเต้นแรง เรื่องตื่นเต้นเยอะจังเลยวันนี้ ให้ผมทำอะไรเนี่ย พาไปส่งไหม ส่งโรงพยาบาลอะ ไปดิแทงเขา
ให้ไปส่งไหมครับ
ไอ้ยส่งพาวส่งพาวส่งพาว ไอ้กระลาดกระลาด
ส่งได้ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณ นะครับขอบคุณนะครับ รู้สึกเหมือนวันนี้ขาดทุน โดนขโมย อยู่ฝ่ายเดียว จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับหมอดูครับ จะไม่เกิดขึ้นแล้วครับตามสัญญา จะได้ไม่ต้องงอนกัน ทำแบบนี้ให้สาวบ่อยลองถาม เอ่อ เขาดูก็ได้ว่าผมไม่ค่อยไม่นี่เลย ไม่เคยทำ